สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอนวัตกรรมเพิ่มประสิทธิภาพการติดผลทุเรียน Innovation for Enhancing Durian Yield Efficiency in Crisis Condition ทุเรียนเป็นผลไม้เขตร้อนที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจอีกชนิดของประเทศไทย ที่มีศักยภาพสูงในด้านการผลิตคุณภาพดี สามารถสร้างชื่อเสียงด้านรสชาติว่าดีที่สุดในโลก เนื่องจากลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ เนื้อทุเรียนมีรสชาติอร่อย หวานมัน และมีคุณค่าทางอาหารสูง จนได้รับฉายาว่าเป็นราชาไม้ผลเมืองร้อน ทุเรียนจึงเป็นที่นิยมบริโภคกันอย่างมาก แต่เนื่องจากเกษตรกรประสบปัญหาด้านสภาพอากาศแปรปรวน และปัจจัยอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นอับเรณูไม่งอก น้ำหวานแห้งที่ปลายสติกมาในช่วงฝนตกชุก ทำให้ไม่เอื้อต่อการสร้างน้ำหวาน ส่งผลต่อการผสมไม่ติดของดอกทุเรียน ปริมาณผลผลิตน้อยลง จึงมีแนวคิดในการคิดค้นนวัตกรรมเพิ่มประสิทธิภาพการติดผลทุเรียน นวัตกรรมนี้มีความแตกต่างเมื่อเปรียบเทียบระหว่างน้ำหวานธรรมชาติ กับการใช้นวัตกรรมเพิ่มประสิทธิภาพการติดผลทุเรียนที่ชัดเจน คือ การผสม pollination เพิ่มปริมาณผลผลิต ช่วยเพิ่มเปอร์เซ็นต์การติดผล ลดความเสียหายการหลุดร่วงของดอก สามารถผสมเกสรได้ตลอดเวลา ขั้นแรก เริ่มต้นจากการเก็บตัวอย่างน้ำหวานของดอกทุเรียน มาทำการวิเคราะห์ทดสอบปริมาณน้ำตาลด้วยเครื่อง High Performance Liquid Chromatography จากนั้นทำการวิเคราะห์ธาตุอาหารด้วยเครื่องมือ Inductively Coupled Plasma Optical Emission Spectrometer เมื่อรู้ปริมาณน้ำตาลและธาตุอาหารแล้ว จึงทำการทดลองเพื่อตรวจสอบความงอก และนำค่าความงอกที่ได้ไปฉีดพ่นดอกทุเรียน ควบคู่ไปกับการผสมเกสรต่างต้น พบว่าเปอร์เซ็นต์การติดผล ให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าการผสมตามธรรมชาติ เพื่อลดปัญหาสภาพอากาศที่ฝนตกชุกตลอดทั้งปีทางภาคใต้ได้ ประโยชน์ที่เกษตรกรจะได้รับคือ ช่วยแก้ปัญหาทุเรียนให้ติดผลดีขึ้น ได้รับผลผลิตมากยิ่งขึ้น สามารถผสมได้ทั้งกลางวันและกลางคืน กำหนดวันเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แม่นยำและสะดวก ระยะความสุกแก่ของผลใกล้เคียงกัน การเจริญเติบโตของผลทุเรียนจะเร็วกว่าการผสมเกสรเองตามธรรมชาติ รูปทรงของผลสวยงาม ไม่บิดเบี้ยว พูเต็มเกือบทุกพู และผลทุเรียนที่ได้เป็นที่ต้องการของตลาด ทั้งนี้แล้ว นวัตกรรมเพิ่มประสิทธิภาพการติดผลทุเรียน จะสามารถเพิ่มผลผลิตและแก้ไขปัญหาให้เกษตรกรและวงการทุเรียนก้าวหน้ามากขึ้น ขอบคุณครับ